ผมชื่อเนมเป็นหนุ่มทหารเกณฑ์ที่จับได้ใบแดง ตอนวันคัดเลือกเกณฑ์ทหารแต่ถูกส่งตัวให้มารับใช้นายพลอาคมแทน ยืนหลังตรงอยู่กลางลานบ้าน ตั้งใจทำงานให้ดีหลายอย่าให้เสียชื่อลูกผู้ชาย เสียงตวาดลั่นจากนายพลอาคมดังขึ้นขณะเดินเข้าบ้านโดยไม่หันกลับมามอง ผมกลืนน้ำลายฝืดคอไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตตัวเองจะพลิกมาอยู่ในบ้านคนมีอำนาจใหญ่โตเช่นนี้ วันเวลาผ่านไปผมกลายเป็นเงาของบ้านหลังนี้ เช้าเปิดประตูเย็นเก็บของทำตามคำสั่งทุกอย่างโดยไม่ขัดขืนตามนายสั่ง จนกระทั่งวันหนึ่งผมได้เจอกับนิดาลูกสาวนายพลที่เพิ่งกลับจากเรียนเมืองนอก เธอ ทั้งสวยทั้งสดใส และที่สำคัญอ่อนโยนจนผมไม่อาจละสายตาได้ นิดาชอบเรียกผมมาช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ บางทีก็แค่ยิ้มให้ บางครั้งก็เผลอจับแขนจับไหล่เบาๆบางทีผมก็คิดอคติเคลิ้มตามอารมณ์บางจังหวะ และคืนนั้นฝนตกหนัก ไฟดับทั่วทั้งไร่ นิดาเรียกผมให้มาช่วยจุดเทียนในห้องนอนของเธอ พี่เนม กลัวผีไหม เสียงนุ่มๆดังขึ้นท่ามกลางแสงเทียนสลัว ผมซึ่งเป็นคนกลัวผีเป็นทุนเดิม มือไม้เกะกะไปหมดไม่กล้ามองตรงๆไปตรงความมืด นิดาหัวเราะคิกแล้วเดินเข้ามาใกล้ จนเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นกายหอมอ่อนๆ นั้น อยู่เป็นเพื่อนหน่อยสิ เธอพูดพร้อมกับคว้าแขนเขาให้นั่งลงข้างเตียง ผมตัวแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้แต่หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก นิดาเอียงหน้ามองผมแล้วเอื้อมมือมาปัดปอยผมเบาๆ มือบางแตะที่แก้มหยาบ กร้านของผมอย่างแผ่วเบา พี่เนม ตากฝนมาตัวเปียกหมดเลย เสียงเธอหวานเจือเศร้า แล้วโดยไม่ทันตั้งตัว เธอแนบริมฝีปากอุ่นนุ่มลงบนแก้มเขาเบาๆ ผมตะลึงงันเลือดในกายเดือดพล่าน ทั้งที่รู้ว่าผิดมหันต์แต่ร่างกายกลับหักห้ามตัวเองไม่ได้ มือหนาของผมยกขึ้นสัมผัสแก้มเธออย่างกล้ากล้ากลัวกลัว นิดาหลับตาพริ้มพร้อมเอียงหน้าเข้าหา ริมฝีปากผัดกัน แผ่วเบาในตอนแรกก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นเร่าร้อนและเร่งเร้า ผมช้อนร่างบางขึ้นอุ้มวางลงบนเตียงนุ่มอย่างเงอะงะ แต่เธอกลับยิ้มหวานยื่นมือขึ้นโอบคอผมไว้แน่น แสงเทียนไหวระริกเงาสองร่างหลอมรวมกันกลางความมืด เสียงหายใจหนักหน่วง ผสานกันอย่างเร่งเร้า ผมสัมผัสเธอด้วยความทนุถนอม แต่ในขณะเดียวกันความหิวกระหายในหัวใจที่อดกลั้นมานาน ก็ทำให้ทุกสัมผัสของเราทั้งหนักแน่นและเร่าร้อนยิ่งขึ้น นิดากระซิบเรียกผมด้วยเสียงสั่นพร่า เรียกให้ผมก้มลงประทับริมฝากที่เร่าร้อนลงบนผิวเนื้อหอมละมุนอีกครั้ง อีกครั้ง ไม่รู้จบ จากจูบอ่อนโยนค่อยๆเปลี่ยนเป็นร้อนแรงราวพายุ เสียงเนื้อกระทบเนื้อเสียงหอบหายใจหนักหน่วงผสาน เป็นท่วงทำนองแห่งรักที่ไม่มีใครอาจหยุดยั้งได้ มือของผมเลื่อนลงไปสำรวจทุกส่วนโค้งเวิกเขิงเรือนร่างหญิงสาวอย่างทนุถนอมแต่แฝงไปด้วยความหื่นกระหาย นิดาเองก็โอบรัดเขาแน่นราวกับอยากหลอมรวมตัวเองไปกับร่างของเขา ทั้งห้องอบอวลไปด้วยไอร้อนของความรักและความลุ่มหลง เวลาราวกับหยุดหมุนปล่อยให้สองกายแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกันในโลกใบเล็กๆใบนี้ เสียงเนื้อกระทบเนื้อดังเป็นจังหวะเนิบช้าแต่หนักแน่น ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความโหยหาและแรงปรารถนาที่กักเก็บมานาน เวลาหยุดหมุน มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงเต้นสะท้อนในอกและในคืนนั้น พวกเขาได้สูญเสียหัวใจให้กันอย่างไม่มีวันหวนกลับ รุ่งสางเสื้อผ้าที่หล่นเกลื่อนพื้นคือหลักฐานเพียงหนึ่งเดียว ของค่ำคืนที่เผาไหม้พวกเขาจนแทบมอดไหม้ไปด้วยกัน เสียงก้าวเท้าหนักๆกึกก้องอยู่หน้าห้องนอน เปิดประตูเดี๋ยวนี้นิดา เสียงตะโกนลั่นจากนายพลอาคมทำเอาทั้งห้องสะเทือน ผมเหงื่อแตกพลั่ก ผมรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ทันทีที่บานประตูเปิดออก สายตาคมดุจมีดสั้นของนายพลก็จับจ้องมายังผม แก พลทหารเนมกล้าดี ยังไงมาทำเรื่องเลวๆกับลูกสาวกู ผมทรุดเข่าลงแทบจะทันที น้ำเสียงขอชีวิตดังออกมาอย่างยากลำบาก ผมผิดไปแล้วครับนาย ผมยอมรับผิดทุกอย่าง เสียงสั่นเครือของเขาทำให้บรรยากาศหนักอึ้งขึ้นไปอีก แต่ก่อนที่เรื่องจะเลยเถิด นิดาลุกขึ้นมายืนต่อหน้าเขาแล้วก้มลงพูดเบาๆกับพ่อด้วยเสียงหนักแน่น พ่อ พี่เนมไม่ได้ขืนใจหนู หนูรักเขาเอง และหนูเลือกเขา นายพลอาคมตัวสั่นด้วยความโกรธเกือบเงื้อหมัดชกหน้า เช้าวันต่อมา ในห้องรับแขกของคฤหาสน์นายพลอาคมนั่งนิ่งในเครื่องแบบเต็มยศ แม้สีหน้าจะยังเคร่งขรึมแต่ดวงตากลับฉายแววบางอย่างที่ยากจะอ่านออก นิดานั่งข้างๆการมือของทั้งสองประสานกันแน่นรอคำตัดสิน พ่อแม่ของผมเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ในจังหวัด นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกิริยาสุภาพนอบน้อมอย่างน่าเกรงขาม นายพลอาคมปลายตามองผมนิดหนึ่งก่อนพูดเสียงนิ่ง รู้ใช่ไหมว่าลูกสาวฉันไม่ใช่ของเล่น ผมลุกขึ้นยืนตัวตรงกระแทกเข่าลงกับพื้น ทราบครับ ผมรักนิดาจริงๆ ผมขอสาบาน จะดูแลเธอตลอดชีวิต เสียงในห้องเงียบกริบนิดาถึงกับน้ำตาคลอ นายพลอาคมหลับตาลงช้าๆถอนหายใจหนัก ก่อนเปิดเปลือกตาขึ้นมองพ่อแม่การที่นั่งนิ่งไม่แพ้กัน พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นคนยังไง พ่อของการยิ้มบางๆโค้งหัวเล็กน้อย รู้ครับ แต่ลูกผมก็ไม่แพ้กัน เขาสืบทอดทั้งธุรกิจและเกียรติยศ ผมกล้ายืนยันเขาจะดูแลลูกสาวท่านอย่างดีที่สุด นายพลอาคมนิ่งไปอึดใจยาว ก่อนพูดเสียงต่ำจนแทบเป็นกระซิบ งั้นฝากลูกสาวฉันด้วย ทันทีที่พูดจบบรรยากาศในห้องเปลี่ยนจากตึงเครียดเป็นอบอุ่นอย่างฉับพลัน นิดาโผเข้ากอดพ่อน้ำตาไหลพรากนายพลอาคมกอดลูกสาว ตอบอย่างไม่เอื้อนเอ่ยคำใดแต่แววตาของเขา เต็มไปด้วยความรักที่ไม่อาจปกปิดได้ ผมเดินเข้ามายืนข้างนิดาเอื้อมมือมากุมมือเธอไว้แน่นอีกครั้ง จากนี้เราจะไม่พรากจากกัน ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวร้อนแรงของผมกับนิดาลูกสาวนายพลนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป เพราะความสัมพันธ์แบบนี้ มันเพิ่งเริ่มต้นเองยังมีอีกเพียบ